อืมมันจูงว่ะ
มันได้บังอะมันออกทางขวาอยู่นะ นี่มันจูงไปทำไมเนี่ยเอา
อืม
นี่สังเกตนะ
เหลียวหลังพร้อม
เนี่ย
อืมมันเหลียวหลังดูตลอดเลยอะ
เลี้ยวหลังเลยนะ เนี่ย ใช่มีตะแกรงไหมรถอ่ะ เออจูงไปเนี่ย 02.18ไก่เลยไปแสดงไปรีบ
อืม
ไปแล้ว
ไป
ไปเนาะไปหน้าบ้านทีนี้ผมถามบ้านน้าผมอ่ะนี่บ้านผมตรง
จอดตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เนี้ย ไปบ้านน้าผมน้าผม
ที่เกิดเหตุเหรอคะ
อืม
ก็คือหนูน่ะไม่ได้ใช้รถ หนูจอดรถไว้อยู่นี่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ ใช้รถ ประมาณ2-3 วันเพราะว่าหนูไม่ได้ออกจากห้องเลยค่ะ แล้วทีนี้ วันที่ 14ค่ะก็ว่าจะไปตลาดนัดกับเพื่อนแล้วออกมาจากห้องก็คือไม่ได้ออกจากห้อง พอออกมาจากห้องนะคะก็ไม่เห็นรถแล้วค่ะ
อืม
ค่ะก็คือไม่เห็นรถแล้ว
หายไปเลยแล้วมันตัววงจรปิด หรือเปล่า
ค่ะแล้วพอทราบเหตุนะคะก็หนูก็ไปแจ้งเจ้าของหอค่ะ
อ๋อ
ไปแจ้งเจ้าของหอให้
คือปอนี่
ค่ะให้เจ้าของหอเช็ค
อืม
ให้เช็คกล้องวงจรปิดที่หอทั้งหมดค่ะ
กล้องวงจรปิด ดูในรูปแล้ว เป็นลักษณะไงครับ
ดูในรูปแล้วเห็นลักษณะเป็น
รถตัวเองแน่ๆรถตัวเอง
ผู้ชายค่ะก็คือ
อืม
น่าจะใส่เสื้อแขนยาวใส่ฮู้ดค่ะ
อืม
ปิดแมสแล้วก็เป็นโทนเสื้อแบบสว่างค่ะ เป็นโทนเสื้อสว่าง
มากี่คน
มาสองคนค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับที่เขาขโมยรถเรา
คือ ใช้เวลา ตรงนี้หนูถามเจ้าของหอนะคะ ที่เขาดูจากกล้องวงจรปิดคือ
อืม
ใช้เวลาตรงนี้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เอารถออกไป
อืม
แต่ว่ายังไม่สตาร์ทรถนะคะ
อืม
แล้วก็เข็นรถไปตรงหน้าบ้านเจ้าของหอ
เดี๋ยวคลิปจะอธิบายหมด
อืม
ค่ะแล้วก็ไปต่อสายประมาณ
แล้วก็เอารถไปเลย ใช่
5 นาทีค่ะ แล้วก็
สตาร์ทไปเลย
เอารถไปเลยค่ะ
โอ้
เพราะงั้นว่าตรงนี้มันไม่สว่างมันก็เลยเห็น แต่ว่าข้างนอกเนี่ย เห็นแต่ว่ามันใส่ ฮู้ด ใส่เสื้อแขนยาวใส่ฮู้ด แล้วก็กล้องอยู่หน้าประตู 5ของร้านขายของชำนะ จะ จับได้ว่าตอนเข้ามาน่ะมีคันเดียว2 คน ตอนออกไปขี่คนละคัน
แล้วไอ้เกตประตูสี่ล่ะ
ประตู 4ได้ยินน้องเขาพูดให้ฟังว่า ประตู 4ก็หายแต่เราก็ยังไม่ได้
รวมสรุปอาทิตย์หนึ่งนี่3
สอบถาม
คัน
3น่าจะเป็นวันเดียวแต่ว่าวันนั้นวันที่ 12ประมาณตี 2กว่าๆนี่2 คันแน่นอนชัดเจน
แต่รถที่เขาจับอยู่ไอ้ธาตุพนม
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่มี
<laughs> ไม่มีที่ผมส่งให้พี่ก๊อฟน่ะ ไม่มี เอา
จอดอยู่นี่เนาะรถเนาะ
เดี๋ยวต้องถามเจ้าตัวเขากำลังออกมา ไปเนาะไปหน้าบ้านทีนี้ผมถามบ้านน้าผม
จอดตรงนี้นะ
นี่บ้านผมตรงนี้
ค่ะ
ไปบ้านน้าผมน้า